สวัสดีครับ ก็ ตอนนี้จะเป็นการ ใช้ Google Classroom นะครับ โดย จะเป็นการสร้างชิ้นงาน สร้างแบบทดสอบ และก็การทดลองนำ vdo อัปโหลดขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ วิธีการสร้างชิ้นงานนะครับขั้นแรกอันนี้ ให้คุณครู เข้าล็อกอิน ไปที่อีเมลของตนเองนะครับ เสร็จแล้วเลือก มาที่ Google Classroom 9 จุด แล้วก็ไปที่ Google Classroom นะครับ สำหรับ ท่านที่สร้างห้องเรียนไว้อยู่แล้วก็จะมีห้องเรียนปรากฏขึ้นมานะครับ หรือ ถ้ายังไม่ได้สร้างนะครับ ก็สร้างขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับผม ขอสร้างชั้นเรียนใหม่ก็กดบวก ตรงมุมนี้นะครับ แล้วก็ สร้างชั้นเรียนขึ้นมา ชั้นเรียน ระบุชื่อนะครับ ก็เป็น วิชา วิทย์ สมมุตินะครับเป็น วิทย์ หนึ่ง ห้องตรงนี้ 3 ช่องข้างล่างไม่ต้องก็ได้นะครับ ผมลองสร้างเลย คอยสักครู่นะครับ วิชาวิทย์หนึ่ง ก็จะ ปรากฏใน ชั้นเรียนของผมนะครับ นะครับ เสร็จแล้ว ก็ถ้าอยากจะให้งานนักเรียนนะครับ คลิกไปที่งานของชั้นเรียน เราจะสร้างคำถาม กดสร้างปุ่มสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นสีอื่นสำหรับคอมพิวเตอร์ของท่านเองนะครับ เสร็จแล้วถ้าอยาก สร้างให้เป็นคำถามนะครับ ก็ คำถามแบ่งเป็น2ประเภทนะครับคำถามแบบแรกที่เรากำลังจะสร้าง แบบนี้คือ คำถาม ที่ คุณครูต้องตรวจเองนะครับ ยกตัวอย่างว่าเราจะถามคำถามสั้นๆว่า สารใด มีฤทธิ์เป็นกรดบ้าง มีฤทธิ์ เป็นกรด เราสามารถเลือกให้นักเรียนตอบเป็น อะไร2อย่างประเภทนี้นะครับ ก็คือคำตอบสั้นๆ หรือปรนัย ถ้าคลิกเป็นปรนัยเราก็ต้อง สร้างตัวเลือกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้อ 1 อาจจะเป็น โซเดียมโซเดียม อยากจะเพิ่มตัวเลือกให้มีหลายตัวเลือกคลิกเพิ่มตัวเลือกนะครับ2P ฟอสฟอรัส 3 OH ก็เพิ่มไปเพิ่มไปนะครับ แต่ อย่างนี้เราจะต้องมาตรวจเองนะครับ แล้วก็ มันอาจจะยุ่งยากสักหน่อยนะครับ หรือถ้าอยากให้เด็กตอบเป็นแบบสั้นๆ ก็ เลือกประเภทตรงนี้นะครับ เป็นตอบสั้นๆ เพิ่มเติมก็คือครูสามารถเพิ่ม นะครับ เป็นลิงก์หรือไฟล์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับความรู้เพื่อให้เด็กดูก่อนก็ได้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นไป YouTube อะไรอย่างนี้ นี่ สามารถ search หาได้เลย สารที่เป็นกรด ที่เอา เป็น กรด นี่ครับกรดและเบส แล้วกดเพิ่มตรงนี้ ก็เพิ่มให้นักเรียน ศึกษาได้นะครับ ข้อสำคัญตรงนี้นะครับ มาดูกำหนดคะแนนนะครับ เราจะให้คะแนนกี่คะแนนก็ให้ได้เลย สมมุติข้อนี้ผมให้ 5 คะแนน วันครบกำหนดจะมีไหม ไม่มีก็ได้นะครับ สามารถติ๊กได้เลย ผมให้ครบกำหนดในวันที่ 22 กันนะครับ ก็คลิกไป นักเรียน ตอบกับเพื่อนได้ นักเรียนสามารถแก้ไขคำตอบได้ ถ้าครูอยากให้มีตัวเลือกนะครับ เป็นคุณสมบัตินั้นๆครูก็สามารถคลิกได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วครูสามารถถามได้เลยนะครับ กดถาม งานนี้ก็จะ โชว์ให้นักเรียน เห็นนะครับ ถ้านักเรียนอยู่ในชั้นเรียนก็จะเห็นนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับหัวข้อแรกก็คือ คำถามที่ครูต้องตรวจเองนะครับ ต่อไปเราจะสร้างคำถามที่ Google จะตรวจให้เลยนะครับ สมมุติเราจะสร้างเป็นงานแบบทดสอบนะครับ สร้างเป็นงานแบบทดสอบ คลิกไปนะครับ เราจะเป็นตั้งชื่อ ทดสอบครั้งที่ 1 ทดสอบ ครั้ง ที่ 1 คำแนะนำก็ อาจจะแนะนำให้นักเรียนคลิกไปที่ Google Form นะครับ การตรวจ โดยใช้ Google เราจะใช้ Google Form นะครับ ก็คือเราคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลย หรือถ้าครูมีแบบฝึกหัดที่สร้างผ่าน Google Form ไว้แล้ว ครูสามารถคลิกเพิ่มตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Google Drive ได้นะครับ Google Form ก็จะเก็บอยู่ใน Google Drive เช่นกันผมลองดูแล้วกัน ผมน่าจะเคยสร้างไว้ ไปที่ Google Drive Drive ของฉัน ผมจะมีแบบทดสอบ นี่แบบทดสอบที่เคยสร้างไว้ ผมก็กดเพิ่มได้เลย จะให้นักเรียนทดสอบกี่อันก็ได้นะครับ อันนี้ โอเค เสร็จปั๊บถ้าเราจะสร้างใหม่นะครับเราอาจจะคลิกตรง blank quiz อันนี้ก็ได้เพราะเราจะสร้าง Google Form ใหม่ เสร็จแล้วนะครับให้ครู ตั้งชื่อได้เลยนะครับตั้งชื่อแบบทดสอบ ทดสอบครั้งที่1ครูก็พิมพ์ตรงนี้ด้วยนะครับทดสอบ ครั้งที่1สำคัญมากนะครับเพราะว่า ชื่อมันจะขึ้น เราจะได้รู้นักเรียนที่มาทำจะได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ก๊อปมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ให้ เพิ่มข้อนะครับก็คือเราจะทำข้อกี่ข้อ สมมติอันนี้เป็นข้อที่1ผมตั้งเป็นข้อ1ข้อ1สมมุติจะมี4ตัวเลือก ออปชันที่1เรา เป็นกอไก่คำตอบกอไก่กดเพิ่มตัวเลือกไปขอไข่ คอควายกดเพิ่มตัวเลือกคอควาย งองู เสร็จแล้วนะครับ ข้อ1เสร็จแล้ว แต่เรายังไม่ได้เฉลยนะครับเราต้องไปคลิกคำว่าเฉลยคำตอบ แล้วสมมุติข้อนี้จะให้กอไก่ถูกก็คลิกนะครับ และมีคะแนนกี่คะแนน ก็ใส่ไปนะครับข้อ1ให้1คะแนน เสร็จแล้ว อันนี้คืออย่างง่ายนะครับเราเสร็จสิ้นแค่นี้ก็ได้ ข้อ1ก็จะได้1คะแนน ถ้าอยากเพิ่มข้อต่อไปนะครับให้คลิกเพิ่มคำตอบ ตรงนี้นะครับ แล้วเราเพิ่มเป็นข้อ2ข้อ3ได้เลย ตัวเลือก1กอไก่เหมือนเดิมผมขอทำสักครู่หนึ่ง ขอไข่ขอควาย งองู นะครับ เสร็จแล้ว เฉลยข้อนี้ให้เฉลยคอควายบ้าง ให้คะแนนอย่าลืมให้คะแนนนะครับ1คะแนน หรือกี่คะแนนก็ตามสะดวกของคุณครูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คำถามแต่ละข้อนะครับ สามารถ เลือกว่าจำเป็นจะต้องตอบหรือไม่นะครับให้ดูที่มุมด้านล่างของข้อนะครับ ถ้าเราอยากให้เด็กตอบจริงๆนะครับก็คลิกจำเป็น จะต้องตอบนะถ้าไม่ตอบจะไม่ผ่าน การส่งคำตอบนะครับหรือส่งคำตอบไม่ได้ เสร็จแล้วนะครับ กรณีครูอยากสร้างเพิ่มภาพเป็นคำถามสมมุติว่า อยากเพิ่มภาพนะครับต่อไปครับ ครูคลิกด้านข้างนะครับที่ ข้างๆโจทย์นะครับ แล้วครู สามารถอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ก็ได้หรือจะ ค้นรูปตรงนี้ก็ได้นะครับกอไก่ ไก่ <laughs> ครูก็เพิ่มมาได้เลยนะครับ แทรก คลิกแทรก หรือครูจะเพิ่ม ปรับขนาดสักนิดนึงก็ได้นะครับจึ๊บ เสร็จแล้ว คลิก 3 จุดตรงนี้นะครับ เพื่อจัดกลางให้สวยงามได้เลย นะครับ ครูบางท่านอาจจะ งงว่า 3 จุด ทำไมของตนเองไม่ขึ้นนะครับให้คลิกด้านนอกสักทีหนึ่งก่อนก็ได้ 3 จุดก็จะขึ้นมา หรือถ้าต้องการคลิก เพิ่มรูปภาพที่ตัวเลือกนะครับ ก็ ชี้ไปบริเวณตัวเลือกที่ต้องการ แล้วก็กดเพิ่มรูปภาพทำได้เหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นผมขอข้ามไปนะครับ เสร็จแล้ว คำถามจริงๆจะมี ในส่วนของ ชื่อต่างๆด้วยนะครับ สมมติผมขอ เพิ่มว่าอยากได้ข้อมูลของนักเรียน จะทำยังไงนะครับเมื่อกี้ผมกดบวกเข้ามา อันนี้ แล้วผมอยากให้ชื่อมันขึ้นต้น ผมย้ายขึ้นไปข้างบน นะครับ คำถาม ให้เป็นการตอบแบบตอบสั้นๆข้อนี้ก็คือเราจะถามว่า ถ้าจะเก็บข้อมูลจริงๆ เอาอันนี้ก่อนก็ได้ครับคำนำหน้า คำนำหน้า ให้เป็นคำตอบสั้นๆ หรือครูจะเลือกเป็น ช่อง เลื่อนลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ช่องเลื่อนลง ให้เป็นนาย นางสาว นางสาว ถ้ามีเด็กหญิงเด็กชายก็เพิ่มไปนะครับ จำเป็นจะต้องตอบ คำนำหน้าเสร็จแล้ว ให้เอาเป็นชื่อเฉยๆ ชื่อให้เป็นคำตอบสั้นๆ คำตอบสั้นๆ จำเป็น เสร็จแล้วต่อไปเป็นนามสกุล นามสกุล สกุล คำตอบสั้นๆเช่นกัน จำเป็น โอเคนะครับ เสร็จแล้วถ้าครูอยาก ให้การเก็บข้อมูลนะครับ ส่วน เป็นชื่อ นามสกุลตรงนี้ กับข้อมูลของการทำแบบทดสอบ เป็นคนละหน้ากันนะครับ ครูสามารถทำได้โดยการแบ่งส่วน นะครับ หรือเพิ่มส่วนตรงนี้ กดคลิกไปนะครับปุ๊บเพิ่มส่วน ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 1 จะเป็นการ เก็บข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 เป็นแบบทดสอบและ ลองดูนะครับ ถ้าเราอยากลองดูว่าเด็กจะเห็นเป็นยังไงเราคลิกแสดงตัวอย่าง ทดสอบครั้งที่ 1 เลือกคำนำหน้านายนางสาวเลือกนายยกตัวอย่างนะครับชื่อก็พิมพ์ไปได้เลย ถัดไปปุ๊บ สมมุติว่า เราทำ2ข้อนี้นะครับถ้าเด็กทำข้อเดียว เราติ๊กไว้ว่าจำเป็นมันจะมีดอกจันตรงนี้ถ้าเด็กเผลอทำข้อเดียวแล้วกดส่ง มันจะขึ้นเตือนขึ้นมาว่าจำเป็นจะต้องตอบให้ครบนะครับ อย่างนี้ถึงกดส่งได้ กดส่งแล้วเราก็จะดูคะแนนได้ ดูสิ ข้อกอไก่ผิดนะครับขอไข่ ผิดพร้อมเฉลยด้วยว่าคำตอบที่ถูกต้องจะเป็นข้อไหนนะครับ โอเคครับ ทีนี้ ส่งคำตอบเพิ่มอีกปึ๊บ การทดสอบครั้งที่1การทด เสร็จแล้วนะครับเราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ตั้งค่า การรวบรวมที่อยู่อีเมลนะครับทั่ว ตรงนี้ แนะนำว่า ให้รวบรวมนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ จำกัดให้ สำหรับผู้ใช้ในองค์กรนะครับก็ แล้วแต่นะครับ การจำกัดให้ตอบเพียง1ครั้งถ้าต้องการให้ตอบได้ครั้งเดียวห้ามแก้ไขก็คลิกไปนะครับ ผู้ตอบสามารถแก้ไข หลังจากส่ง ไม่นะครับไม่ ถ้าไม่ก็ไม่ต้องคลิก ดูแผนภูมิสรุป ข้อความตอบกลับอันนี้ ถ้าอยากให้ผู้ตอบดูได้ก็คลิกนะครับต่อไปงานนำเสนอ แสดงแถบความคืบหน้า มันจะแสดงให้เห็นว่าเราตอบไปกี่ข้อแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็ เป็นส่วนที่ดีนะครับจะได้เห็นว่าเราทำจะเสร็จหรือยัง สับเปลี่ยนลำดับของคำถามนะครับถ้าครูสังเกตดูนะครับผมทำข้อ1ข้อ2ใช่ไหม ผมอาจจะสลับข้อคำถาม นะครับเพื่อ ป้องกันการ ลอกได้ระดับหนึ่งนะครับก็กดสลับ ข้อความยืนยันนะครับก็ถ้าเด็กกดส่ง เราสามารถพิมพ์ได้ว่าอยากจะให้เด็กเห็นข้อความอะไรเมื่อเด็กกดส่งแล้ว ในกรณีที่ไม่ได้พิมพ์อะไร ระบบมันก็จะทำว่า เราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้วเท่านั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไร ต่อไปแบบทดสอบทำเป็นแบบทดสอบก็คือกำหนดให้มีการ ให้กำหนดค่าคะแนนนะครับ ตามนี้นะครับ โหมดล็อกอันนี้ไม่เกี่ยวข้องมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ Chromebook ต่อไป การประกาศคะแนนนะครับ ก็ ประกาศทันทีหลังจากส่งคำตอบเลยก็ได้ เมื่อกี้เราก็จะเห็นว่าเราได้กี่คะแนนนะครับ ถ้าเราส่งแล้ว หรือจะประกาศภายหลัง นะครับ ก็ได้นะครับ ผู้ตอบ สามารถดู คำตอบผิดคำตอบถูกต้องค่าคะแนนนะครับ กรณีที่ครูอยากให้การสอบนะครับ เด็ก สามารถดูได้ก็คลิกทั้งหมดนะครับ ก็ จะเห็นเด็กจะเห็นทั้งหมด แต่ถ้าไม่อยากให้เด็กเห็นอะไรก็คลิกปิดนะครับ เท่านี้นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าที่ปุ่ม ฟันเฟืองเสร็จเรียบร้อย เราก็กด ส่งนะครับ ส่งตรงนี้ ส่งฟอร์ม ขอไปครับ ลองกดส่ง อ๋อ กดส่งจะเป็นการ ส่งฟอร์มนี้นะครับ ให้นักเรียน ผ่านอีเมลทีละคนทีละคนอย่างนี้ก็ได้นะครับ นักเรียนก็จะเห็นผ่านอีเมล หรือ ครูปิดเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ปิดได้เลย ชึบชึบ ครูปิดตรงนี้ได้เลย แบบทดสอบครั้งที่ 1 ปิดเลย งานในชั้นเรียนตรงนี้เข้าไปดูอีกที มันก็จะขึ้นเป็นแบบทดสอบครั้งที่ 1 แล้วนะครับ เพราะว่าเราทำไว้ Google มันไม่มีปุ่มเซฟนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับการทำแบบทดสอบที่ Google เฉลยเองนะครับ เฉลยให้เลยก็จะประมาณนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้ว่ามีการ ทำแล้วได้คำตอบอย่างไรบ้างนะครับ พอย้อนกลับมานะครับ เมื่อกี้ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเราสร้าง Google Form ไว้เรียบร้อย นะครับ เรายังไม่ได้กดมอบหมายให้นักเรียนนะครับ เราก็จะยัง ไม่ได้มอบหมาย ให้นักเรียนเห็นนะครับ ทีนี้เราต้องกด ให้คะแนน อย่าลืมตั้งค่าคะแนนนะครับ เมื่อกี้เราตั้งไว้ 2 ข้อ ข้อละ 1 คะแนน ดังนั้นตรงนี้เราก็ให้ 2 คะแนน กำหนดวันครบ เหมือนเดิมนะครับ เราจะกำหนดให้วันไหนเป็นวันที่ต้องส่งงานก็ได้นะครับลองกดมอบหมายครับ กำลังมอบหมาย แล้วนักเรียนก็จะเห็นงานของเรานะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ งานก็จะมี2งานแล้วนะครับ ทีนี้ กรณีที่เราต้องการเพิ่มนะครับวิดีโอ ลงไปใน Google Classroom ของตัว ชั้นเรียนของเรานะครับ อันนี้ผมลองดูนะครับ ชึบชึบ ไปที่ชั้นเรียน วิทย์1เสร็จแล้ว stream แชร์ข้อมูลบางอย่าง นะครับ กดที่แชร์ข้อมูลบางอย่าง แล้วกดเพิ่มในที่นี้นะครับ อาจจะเพิ่มเป็นไฟล์ ถ้าเราอยากต้องการได้ไฟล์วิดีโอนะครับ เลือกไฟล์วิดีโอของอุปกรณ์นะครับ ได้คือที่ได้ของฉันก็ได้แล้วแต่นะครับว่าไฟล์ของครูอยู่ที่ไหน ผมลองอัปโหลดนะครับ ผมลองหาไฟล์วิดีโอซิจากใน เครื่องนะครับโอเค ผมลองอัดวิดีโอของผมไว้แล้ว ก็ อัปโหลดได้เลยนะครับ เท่านี้ เดี๋ยวลองคอยการอัปโหลดนะครับ ก็ ถ้าไฟล์ใหญ่ก็จะอัปโหลดนานหน่อยนะครับ โดย หลังจากนี้ นักเรียนก็จะเห็นไฟล์ที่คุณครูอัปโหลดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ 3 หัวข้อ การสร้างคำถาม การ สร้างแบบทดสอบโดยใช้ Google Form และการอัปโหลดวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ